ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Land แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ายานยนต์หุ้มเกราะไปจนถึงขีปนาวุธสุดล้ำยุคหากคุณชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในโลก นั่นก็คือ K2 Black Panther หรือที่รู้จักกันในชื่อ เสือดำ จากประเทศเกาหลีใต้รถถังลำนี้ไม่เพียงแค่มีดีไซน์ที่น่าเกรงขามเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำที่ทำให้หลายประเทศทั่วโลกจับตามอง และที่สำคัญมันยังมีราคาที่สูงติดอันดับโลกอีกด้วย K2 Black Panther เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัทฮุนไดโรเทมภายใต้การดูแลของกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ จุดเด่นของ K2 อยู่ที่การออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ความแม่นยำและการป้องกันขั้นสูงสุดโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน เริ่มจากตัวโครงรถถัง K2 ใช้เกราะคอมโพสิตผสมผสานกับเกราะแบบ active ทำให้สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะหรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับและป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัย ทำให้ K2 สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ล่วงหน้าและตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านพลังขับเคลื่อน K2 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและวิ่งได้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพภูมิประเทศที่ขรุขระ ความสามารถในการเคลื่อนที่ของ K2 ถือว่าเหนือกว่ารถถังหลายรุ่นในตลาดโลก อีกทั้งยังมีระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกที่สามารถปรับระดับความสูงของรถถังได้ตามลักษณะของภูมิประเทศ เช่นยกตัวด้านหน้าเพื่อไต่เนินหรือลดความสูงเพื่อหลบซ่อนในสนามรบ ระบบอาวุธหลักของ K2 คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดจำนวนลูกเรือภายในรถและเพิ่มความเร็วในการยิง นอกจากนี้ยังสามารถใช้กระสุนพิเศษ เช่นกระสุนพุ่งเร็ว เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนที่มีระบบนำวิถีได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงของ K2 ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญ มาพร้อมกับเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายแบบเลเซอร์ กล้องอินฟราเรดและระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมที่สามารถคำนวณทิศทางลม ความเร็วเป้าหมายและระยะห่างได้อย่างแม่นยำทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ได้แม้ในระยะไกล และยังสามารถยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือกลางคืน ภายในรถถังออกแบบให้รองรับลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับบัญชาพลยิงและพลขับโดยที่แต่ละตำแหน่งมีจอควบคุมที่แสดงข้อมูลต่างๆเพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำ อีกทั้งยังมีระบบสื่อสารภายในและภายนอกที่ทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นในสนามรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare เทคโนโลยีที่น่าสนใจอีกอย่างของ เค สอง คือระบบตรวจจับและป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ เอ็น บี ซี Protection System ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในสนามรบยุคใหม่ นอกจากนี้ เค สอง ยังสามารถเดินข้ามแม่น้ำหรือพื้นที่น้ำตื้นได้โดยการติดตั้งอุปกรณ์เสริมสำหรับการดำน้ำลึก ซึ่งทำให้สามารถข้ามน้ำได้ลึกถึง สี่ เมตร ในด้านนะคะองค์การส่งออก เค สอง Black Panther เริ่มได้รับความสนใจจากหลายประเทศ เช่นโปแลนด์ซึ่งได้เซ็นสัญญาสั่งซื้อจำนวนมาก โดยมีแผนจะผลิตบางส่วนภายในประเทศผ่านความร่วมมือกับเกาหลีใต้ การที่โปแลนด์เลือก เค สอง แทนที่จะเป็นรถถังจากประเทศอื่นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของรถถังรุ่นนี้ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นคือราคาของ เค สอง Black Panther รถถังลำนี้มีราคาประมาณ แปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อลำหรือประมาณ สามร้อยสิบ ล้านบาทไทยซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีราคาสูงที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามราคานี้สะท้อนถึงเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ความสามารถในการรบและความปลอดภัยของลูกเรือที่อยู่ภายใน เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังชั้นนำจากประเทศอื่น เช่น Leopard สอง เอ เจ็ด จากเยอรมนี หรือ Abrams เอ็ม หนึ่ง เอ สอง จากสหรัฐอเมริกา เค สอง Black Panther ไม่ได้ด้อยกว่าเลยแม้แต่น้อย แถมยังมีจุดเด่นในเรื่องของระบบช่วงล่าง และความคล่องตัวที่เหนือกว่าในหลายด้าน จากทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า เค สอง Black Panther ไม่ใช่เพียงแค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการทหารที่ก้าวล้ำของเกาหลีใต้ และอาจกลายเป็นต้นแบบของรถถังยุคต่อไปในอนาคต ประเทศที่ต้องการเสริมสร้างกำลังทางทหารอย่างมีประสิทธิภาพย่อมไม่มองข้ามอาวุธชิ้นนี้อย่างแน่นอน หากคุณชื่นชอบข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยียุทโธปกรณ์และยานยนต์ทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land ของเราไว้เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ และการวิเคราะห์อาวุธล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ